พี่นัทคะปลูกแบบนี้เขาจะอายุยืนนานไหมคะ
โอ้อายุยืนเลยครับดีไม่ดีอาจจะอายุยืนกว่าเราด้วย <laughs> ครับผมยี่สิบปีสามสิบปีอยู่ได้เพียงแต่ว่าท่านต้องพังทลายตัวนี้
ค่ะ
ออกแค่อายุไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีควรเอาออกควรออกเพื่ออะไรเพราะขนาดเนี้ยทุเรียนมันติดแล้วมันรอดแล้วข้างล่างเราไม่ได้ปิดฝานะครับเราไม่มีฝาเพราะว่าถ้าเราจะปลูกกินลูกเราต้องปล่อยให้รากเขาลงดินไปสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับคลิปนี้จะพามาชมการปลูกทุเรียนในวงบ่อนะครับ เหมาะกับอะไรเหมาะกับท่านที่ มีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมมีดินที่ไม่เหมาะสมในการที่จะปลูกทุเรียนเช่น ดินเหนียว เกินไป ดินทรายเกินไปเช่นจังหวัด นครนายกแถวทางฝั่งที่ไปองครักษ์ ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการฉะเชิงเทราสมุทรสาครสมุทรสงครามอ่างทอง สุพรรณบุรีเกือบทั้งหมด เป็นดินเหนียวที่ผมไปดูมาคือปลูกทุเรียนค่อนข้างยากวิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดไม่ได้ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดแต่สามารถช่วยให้ทุเรียนปลูกขึ้นได้ง่ายที่สุดในดินแบบนั้นก็คือดินของท่านเนี่ยท่านก็พรวนดิน ให้ร่วนซุยประมาณสักเมตรยี่สิบความกว้างลึกสักคืบหนึ่งก็ได้ถ้ามันแข็งแล้วก็หาแกลบดิบหาอินทรีย์วัตถุมาใส่กับดินของท่านโดยประมาณก็คือดินห้าส่วนต่ออินทรีย์วัตถุต่างๆสี่เอ่อหนึ่งส่วนแล้วก็ใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาใส่โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับแล้วก็ปั้นโคกให้เตี้ยๆประมาณสิบห้าเซนแล้วก็ใช้วงซีเมนต์นะครับที่ไม่ใหญ่เกิน วงที่ท่านพรวนนะครับอาจจะเป็นห้าสิบ เซนปลูกต้นเล็ก แปดสิบเซนปลูกต้นขนาดกลางแล้วก็หนึ่งเมตรปลูกต้นที่ใหญ่ โดยการเอาวงไปตั้งบนดินที่ท่านกองแล้วก็เอาดินของเราเนี่ยไปใส่สักหนึ่ง หนึ่งถุงแล้วก็เอาต้นตั้งเวลาตั้งต้นนะครับให้ดินที่ปากเข่งอยู่เสมอหรือสูงกว่าปากวงได้ประมาณห้าเซนเพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำไปนานๆ แปดเก้า เดือนมันก็จะยุบเหมือนของผม ครับแล้วเราปลูกต้นตั้งใส่ดินเสร็จ เราก็กบ กดดินให้แน่นถ้าบางท่านกลัวจะเกิดเชื้อราข้างล่างนะครับโรยเชื้อไตรโคเดอร์มาไว้โรยผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดเชื้อราไว้โรยยากันปลวกไว้ถ้าท่านกลัวปลวกแล้วก็เอาต้นตั้งดินกบ วิธีการที่จะทำให้ต้นไม้ตั้งตัวเร็วอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิตามิน บี หนึ่ง ผสมน้ำ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซีราดในนี้ สองถึงสาม วันครั้งแล้วก็ฉีดพ่นทางใบเจ็ดวันครั้งใช้ได้ไม่ต้องเปลืองงบเยอะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็จะมีชุดทำใบต่างหากที่สามารถกระตุ้นการแตกใบแล้วก็ปุ๋ย ยี่สิบ สิบ สิบ หรือ เก้าสามสาม สามารถใส่ได้สูตรอื่นก็ใส่ได้แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้และวิธีการใช้ของแต่ละคนนะครับตัวนี้ผมปลูกมาแล้วเก้าเดือน เลือกทุเรียนเสริมหนึ่งรากมาปลูกนะครับ จากต้นที่เล็กๆก็โตขึ้นมาประมาณนี้ที่เห็นงามๆแบบนี้นะครับข้างล่างเราไม่ได้ปิดฝานะครับเราไม่มีฝาเพราะว่าถ้าเราจะปลูกกินลูกเราต้องปล่อยให้รากเขาลงดินไปแต่รากที่ลงดินไปบริเวณข้างเคียงเนี่ยจะต้องไม่มีน้ำแฉะวันข้างหน้าปลูกไปแล้ว สองถึงสาม ปีสามารถผ่าวงหรือทุบออกแล้วเราก็เติมดินให้ slope ตรงนี้ออกได้แต่ถ้าจะให้ดีแค่ประมาณหนึ่งปีหรือปีครึ่งสมมติโตเท่านี้ท่านสามารถทุบออกแล้วเอาดินมาเติมได้นะครับเติมได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารากจะได้ไปได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเรารอครบนานรากอาจจะเบียดอยู่ตรงนี้นานแล้วการที่จะออกไปอาจจะทำให้ออกไปได้จริงแต่ออกช้าลงมันก็จะส่งผลต่อการขยายกิ่งก้านสาขาของต้นทุเรียนครับ
พี่ณัฐคะปลูกแบบนี้เขาจะอายุยืนนานไหมคะ
โอ้อายุยืนเลยครับดีไม่ดีอาจจะอายุยืนกว่าเราด้วย <laughs> ครับผมยี่สิบปีสามสิบปีอยู่ได้เพียงแต่ว่าท่านต้องพังทลายตัวนี้
ค่ะ
ออกแค่อายุไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีควรเอาออกควรออกเพื่ออะไรเพราะขนาดเนี้ยทุเรียนมันติดแล้วมันรอดแล้ว ดินที่ไม่ดีไหนๆก็พูดแล้วผมบอกเลยแล้วกันดินที่ไม่ดีในระหว่างที่ท่านรอตัวนี้ดีให้โตขึ้นเก้าเดือนที่ผ่านมาแปดเดือนที่ผ่านมาท่านจะต้องใส่ตรงนี้นะครับเป็นอินทรีย์วัตถุแล้วหมั่นพรวนดิน แล้วก็ใส่พวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เอาดินมาเติมทีละหน่อยละหน่อยเติมไว้รอเลยเลยสับพรวนเราจะไม่ทำทีเดียวเต็มไม่ยุ่งเราทำทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยครับเพราะว่ารากเนี่ยถ้าเราไปเติมหนารากที่ทะลุออกมาเขาจะออกขึ้นบนไม่ได้ไม่ได้ดีเพราะว่ามันจะคดงอตรงนี้เพราะมันติดที่ปลอกปูน ครับเราอาศัยว่าทุกอย่างมันต้องมีจังหวะของมัน ถ้าจังหวะของมันได้ดี พอดีมันก็จะทำให้ต้นเรานั้นไปได้ไวนะครับเดี๋ยวท่านลองดูต้นนี้นะครับถ้าผมไม่มีอะไรตรงนี้ผิดพลาดต้นนี้ก็จะยังอยู่อย่างนี้ต่อไป ท่านใดสนใจ วิธีการปลูกหรือคำแนะนำหรือต้นพันธุ์ โทรมาสอบถามเราได้ หรือมาหาเราได้นะครับที่ปราจีนบุรีอำเภอเมืองตำบลโคกไม้ลาย เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด พัน ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก แล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับสวัสดี